เซียนอมตะ สองพันห้าร้อย ปี บทที่ หนึ่งพันยี่สิบสาม จะทะลวงขั้นแล้ว ตุ้ม เสียงระเบิดดังขึ้น ภายใต้สายตาของทุกคนผู้เฒ่าลู่ซึ่งอยู่ระดับราชันยุทธขั้นสามจู่ๆก็ถูกหมัดแข็งๆของซูเย่ซัดร่วงลงจากฟากฟ้าและกระแทกเข้าสู่ทะเลลึกโดยตรง ฉันเอง ทันทีที่ผู้เฒ่าลู่ลงทะเลผู้เฒ่าชิ่งที่มากับเขาก็พุ่งขึ้นไปบนฟ้าในพริบตาก็แทนที่เขาและเข้าสู่สนามรบกลางอากาศปะทะกับซูเย่อีกครั้ง ตุ้ม ผู้เฒ่าชิ่งถือดาบยาวกลายเป็นลำแสงพุ่งเข้าใส่ด้านหน้าซูเย่ แม้ว่าความเร็วของเขาจะเร็วมากและดาบยาวในมือของเขาจะถูกเหวี่ยงอย่างรุนแรงแต่ในแง่ของความยืดหยุ่นและความเร็วนั้นเป็นไปไม่ได้เลยที่จะสามารถเทียบได้กับซูเย่ ทำได้เพียงแค่ใช้การต่อสู้ในการรับรู้ถึงการเลื่อนระดับเท่านั้น ซูเย่ไม่ได้ทุ่มพลังให้กับความยืดหยุ่นและความเร็วแต่เลือกที่จะปะทะกับผู้เฒ่าชิงซึ่งซึ่งหน้า อย่างไรก็ตาม ทั้งที่ตกอยู่ในสถานการณ์จงใจอยู่รั้งท้าย ผู้เฒ่าชิงผู้ซึ่งอยู่ระดับราชันขั้นสามยังคงไม่สามารถต้านทานและหลบเลี่ยงการโจมตีของซูเย่ได้หลังจากที่ปะทะกันต่อเนื่องหลายหมัดซูเย่ชกหนึ่งหมัดก็เป่าผู้เฒ่าชิงลอยละลิ้วลงจากฟากฟ้า ฉากนี้เป็นเหมือนการก๊อปปี้และวาง คนหนึ่งพุ่งขึ้นไปและถูกชกร่วงอีกคนหนึ่งพุ่งขึ้นไปก็ถูกชกร่วงลงมาอีก ฟิว ขณะเดียวกันที่ผู้เฒ่าชิงถูกซัดปลิวผู้เฒ่าเซียวที่อดใจรอไม่ไหวกลายเป็นเสี้ยวเงาแล้วพุ่งเข้าสู่สนามรบเพื่อเข้าไปพัวพันกับซูเย่ด้วยอีกคน ดูเหมือนว่าเขาจะตระหนักถึงสาเหตุที่ผู้เฒ่าชิงและผู้เฒ่าลู่พ่ายแพ้ผู้เฒ่าเซียวไม่ได้ใช้ความเร็วและความยืดหยุ่นของเขา แต่เปลี่ยนพลังทั้งหมดของเขาให้เป็นความแข็งแกร่งคิดจะลองเผชิญหน้ากับซูเย่อย่างตรงไปตรงมาโดยต้องการดูว่าช่องว่างระหว่างซูเขากับเย่จะใหญ่สักแค่ไหน ตุ้ม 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 การจู่โจมเต็มกำลังของราชันยุทธขั้นสามทำให้เกิดการระเบิดอื้ออึงกลางอากาศ เป็นไปตามที่คาดการไว้การปะทะกันระหว่างผู้เฒ่าเซียวและซูเย่ใช้เวลานานกว่ามาก การเผชิญหน้ากันระหว่างทั้งสองมีมากถึงหลายสิบกระบวนท่า เบื้องล่าง เสียงร้องอุทานดังขึ้นครั้งแล้วครั้งเล่า ในตอนที่ทุกคนคิดว่าผู้เฒ่าเซียวคือสุดยอดราชันยุทธคนถัดไปสิ่งที่ตามมาของเสียงดังกึกสนั่นวันวันวันหวยก็คือผู้เฒ่าเซียวถูกหมัดของซูเย่ซัดกระเด็นลงมาจากฟากฟ้า ยังคงเป็นเช่นเดิมเหมือนเดิมทุกอย่างและวิธีที่ผู้เฒ่าทั้งสามร่วงหล่นก็เหมือนกันทุกประการ ชั่วพริบตาผ่านไป ยอดฝีมือต่างแดนในชุดเกราะต่างพากันพุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้าปล่อยกลิ่นอายอันศักดิ์สิทธิ์ออกมาและคนทั้งหมดก็ราวกับแสงเลเซอร์ที่พุ่งเข้าหาซูเย่ ด้วยพลังงานนั้นแม้กระทั่งทะเลก็เริ่มเดือดพล่าน บึ้มเสียงดังกระหึ่ม ทันทีหลังจากนั้นกลุ่มแสงพลันร่วงหล่น เหล่ายอดฝีมือจากต่างแคว้นที่เพิ่งพุ่งขึ้นไปต่างถูกชกร่วงโดยที่ไม่อาจต้านทานหมัดของซูเย่ได้แม้แต่หมัดเดียว ราชันยุทธจากต่างแดนทุกท่านอย่าเข้าสู้ประชิดตัวจุดแข็งของพวกคุณอยู่ที่ระยะไกล เสียงของซูเย่ดังขึ้น เมื่อผู้คนจากทั่วทุกมุมโลกได้ยินพวกเขาต่างก็กระอักกระอ่วนใจในทันที เป็นเรื่องจริงจุดแข็งของพวกเขาคือการโจมตีระยะไกล อาจเป็นไปได้ว่าเมื่อเห็นชายชราทั้งสามและซูเย่ปะทะกันหัวใจของพวกเขาต่างถูกกระตุ้นจนร้อนระอุผู้ใช้พลังทั้งหลายจากต่างประเทศไม่สามารถควบคุมตัวเองได้ชั่วขณะจึงต้องการประมือรมรันกันกับซูเย่ พวกเราบุก ยอดฝีมือผู้แข็งแกร่งทั้งสามแห่งสามสำนักโบราณยืนขึ้นพวกเขาต่างเป็นราชันยุทธขั้นสองและพวกเขาต้องการต่อสู้กับซูเย่แบบตัวต่อตัวเป็นอย่างยิ่ง แต่ราชันยุทธขั้นสามยังถูกซูเย่ซัดปลิวอยู่เรื่อยแน่นอนว่าพวกเขาไม่สามารถต่อสู้เพียงลำพังได้ทั้งสามคนรวมกันเป็นหนึ่งเดียวลงมือพร้อมกัน เมื่อสิ้นเสียง ทั้งสามพุ่งขึ้นไปบนฟ้าเข้าขัดขวางซูเย่อย่างรวดเร็วจากด้านหน้า เสียงปะทะกันอย่างดุเดือดดังขึ้นอีกครั้ง แม้ว่าความแข็งแกร่งของพวกเขาทั้งสามจะไม่ใช่จุดสูงสุดแต่ในสภาวะของความร่วมมือซึ่งกันและกันพวกเขาทั้งสามก็ต่อสู้กับซูเย่อย่างดุเดือดจริงๆสลับเปลี่ยนตำแหน่งโจมตีจากทุกมุม ทั้งสามมีท่วงท่าว่องไวมาก แต่น่าเสียดายในสถานการณ์ที่ความแข็งแกร่งไม่เพียงพอการร่วมมือที่ดีที่สุดก็ไม่อาจต้านทานได้นาน หลังจากสู้กันมากกว่าสิบกระบวนท่าในเวลาสั้นๆทั้งสามก็ตกลงมาจากฟากฟ้าในท่าทางเดียวกันนั่นคือตกลงไปในทะเล ฮ่าฮ่าหลานรักอย่าถือโทษที่ปู่อ่อนแอ ซูหึงจื้อและซูเจี้ยนอินทะยานขึ้นไปบนท้องฟ้าพร้อมกันปะทะเข้ากับซูเย่ ความร่วมมือระหว่างทั้งสองนั้นดีกว่าสามสำนักโบราณอย่างเห็นได้ชัด อย่างไรเสียพวกเขาก็เป็นครอบครัวเดียวกัน ในระหว่างการต่อสู้ที่ดุเดือดพลังปราณกระจัดกระจายและระเบิดออก ดูเหมือนว่าแม้แต่ท้องฟ้าก็ยังถูกสับเป็นชิ้นๆไม่กี่นาทีต่อมาซูเจี้ยนอินก็ถูกซูเย่ซัดร่วง ซูหึงจื้อเห็นว่าตั้งแต่เริ่มจนจบซูเย่ก็ไม่ได้ลงมือกับเขาเขาจึงทำได้เพียงยิ้มอย่างขมขื่นอย่างช่วยไม่ได้และถอยออกจากสนามประลองด้วยตนเองกลับไปอย่างไร้อุปสรรค ภาพเหตุการณ์นี้ทำให้ทุกคนหัวเราะอย่างขมขื่น สงครามหนึ่งสิ้นสุดลงอีกสงครามหนึ่งเริ่มต้นขึ้นอีกครั้ง สำนักโบราณเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ เจ้าสำนักไม่เอ่ยอะไรกับซูเย่ให้มากความเพียงขยับมือก็พาคนสิบเก้าคนที่อยู่ด้านหลังตามเขาทะยานขึ้นไปในทันที มียอดฝีมือทั้งหมด ยี่สิบ ท่านโดย ห้า ท่านเป็นราชันยุทธขั้นสามและอีก สิบห้า ท่านที่เหลือเป็นราชันยุทธขั้นสอง การต่อสู้แบบนี้สามารถทำลายประเทศประเทศหนึ่งบนโลกได้อย่างง่ายดาย ทุกคนในที่เกิดเหตุอดไม่ได้ที่จะอุทานออกมา ฉันคิดว่ามันจะเป็นการรวนซ้ำที่ไม่มีที่สิ้นสุดแบบหนึ่งต่อหนึ่ง ฉันก็คิดอย่างนั้น ทำอย่างไรได้ซูเย่แข็งแกร่งเกินไปแล้ว จะต่อสู้หนึ่งต่อหนึ่งได้อย่างไรในดูผู้อาวุโสเหล่านั้นที่ยืนอยู่ขั้นสูงสุดของวรยุทธ์พวกเขาทั้งหมดต่างก็ถูกซูเย่ทุบตีเหมือนเกี๊ยวพวกเขาต่อสู้ได้อย่างไรถ้าพวกเขาไม่ผนึกกำลังกัน บนผืนทะเลที่เงียบสงบจู่ๆคำพูดเหล่านี้ก็ดังขึ้น มันบังเอิญเข้าไปในหูของเหล่าผู้อาวุโสยอดฝีมือที่เพิ่งโผล่ขึ้นมาจากน้ำ ชั่วขณะหนึ่ง ทุกคนในที่นี่ล้วนรู้สึกกระดากอายยิ่ง แค่แค่นี้ระลอกที่เท่าไรแล้ว ผู้เฒ่าลู่มองขึ้นไปที่สนามรบซึ่งอยู่สูงขึ้นไปกลางอากาศ และถามคำถามเพื่อเบี่ยงเบนความสนใจของทุกคนออกจากเกี้ยวเหล่านี้ได้สำเร็จ จำไม่ได้แล้วอย่างไรก็ตามผ่านไปหลายระลอกแล้วล่ะ คนหนึ่งตอบกลับ อาศัยโอกาสนี้ทุกคนที่ขึ้นมาจากทะเลกลับมายังตำแหน่งเดิมทีละคนมองดูสนามรบราวกับว่าไม่เคยมีอะไรเกิดขึ้น ขณะที่เพิ่งกลับถึงตำแหน่ง ตุ้ม ในสนามรบบนท้องฟ้าจู่ๆก็เกิดเสียงระเบิดขึ้นอย่างรุนแรง ทันทีหลังจากนั้น ฮือฮือ เงาสีดำทยอยร่วงลงมาจากท้องฟ้าทีละคนราวกับเม็ดฝนและตกลงไปในทะเล เมื่อเห็นฉากนี้เข้า ฮ่าฮ่า ผู้เฒ่าสามคนที่เป็นคนแรกที่ถูกโยนเกี้ยวลงหม้อมองหน้ากันและหัวเราะออกมาพร้อมกัน ในสนามรบที่สูงขึ้นไปบนอากาศ ผู้คนจาก ยี่สิบ คนถูกซูเย่ซัดร่วงไปแล้ว สิบห้า คน ที่เหลืออีก ห้า คนเป็นราชันยุทธระดับสามที่ได้สร้างขบวนรบขึ้นมาจริงๆและพวกเขาก็ร่วมมือกันอย่างเข้าใจโดยปริยายบุกโจมตีอย่างบ้าคลั่งจากทุกมุม แต่ไม่ว่าพวกเขาจะโจมตีรุนแรงเพียงใดพวกเขาไม่อาจแตะต้องซูเย่ได้เลยแม้แต่น้อย หลังจากนั้นทนได้ไม่ถึงสามนาที ตุ้มเสียงกระหึ่มดังขึ้นอีกครั้ง นักบวชสองท่านและผู้อาวุโสสองท่านถูกซูเย่ต่อยปลิวทีละคน เจ้าสำนักก็ไม่รอดจากชะตากรรมของการโยนเกี้ยวลงหม้อ จนถึงเวลานี้ ยอดฝีมือราชันยุทธในสนามได้พ่ายแพ้ไปมากกว่าครึ่งในจำนวนนั้นเหลือราชันยุทธขั้นสามเพียงคนเดียวและนั่นคือพี่ใหญ่ผู้ที่บงการอยู่เบื้องหลังเทียนจี ดูเหมือนว่าถึงคราวของฉันแล้ว เมื่อเห็นสายตาที่จ้องมองจากทุกคนจากทุกทิศทุกทางเทียนจียิ้มเล็กน้อยและทะยานขึ้นไปบนท้องฟ้า มาแล้ว หัวใจของซูเย่สั่นไหว อย่างไรก็ตาม ตอนที่เขากำลังจะทดสอบความแข็งแกร่งของเทียนจีให้มากที่สุดจู่ๆอีกฝ่ายก็หยุดที่ความสูง หนึ่งพัน เมตรกลางอากาศและหันกลับมาพูดกับทุกคน ฉันไม่ต้องการเอาไข่กระทบหินอีกต่อไปพอแล้วการเสียเวลาเช่นนี้ไม่เป็นประโยชน์กับการพัฒนาของซูเย่แม้แต่น้อย ทุกคนได้ยินต่างก็รู้สึกว่ามีเหตุผล ในเมื่อต้องการแสวงหาสัมผัสแห่งการต่อสู้จึงไม่สามารถหยุดเช่นนี้ได้ ฉันขอเสนอให้ทุกท่านที่อยู่ระดับราชันยุทธเข้าโจมตีไปพร้อมกับฉัน พวกเรามาร่วมมือกันมอบสงครามอันยิ่งใหญ่ให้ซูเย่อย่างถึงอกถึงใจเป็นยังไง เมื่อพูดแบบนี้ทุกคนก็หัวเราะ ฟิว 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 ผู้เฒ่าทั้งสามยอดฝีมือสามสำนักโบราณยอดฝีมือจากต่างแดนและชนเผ่าโบราณที่ถูกซูเย่โจมตีก่อนหน้านี้พากันขึ้นไปบนท้องฟ้าและยืนอยู่ข้างเทียนจี เหล่าผู้ฝึกยุทธผู้แข็งแกร่งที่เหลือซึ่งยังไม่ได้ลงมือต่างพุ่งออกไปทีละคนในช่วงเวลาสั้นๆกลุ่มของผู้ฝึกยุทธขนาดใหญ่ได้ก่อตัวขึ้นบนท้องฟ้าที่ความสูง หนึ่งพัน เมตร ภายในดวงตาของทุกคนร้อนแรงและพวกเขาต้องการต่อสู้กับซูเย่อย่างหลงไหล เบื้องสูงในอากาศ ซูเย่กำลังรออยู่แต่กลับรู้สึกผิดหวังเล็กน้อยในใจ เดิมทีคิดว่าโอกาสที่สมบูรณ์แบบที่สุดในการทดสอบพลังเทียนจีได้มาถึงแล้วแต่ไม่ได้คาดหวังว่าเจ้านี่จะยอมแพ้โอกาสที่จะต่อสู้เพียงลำพังด้วยคำพูดไม่กี่คำ มันไม่ง่ายเลยที่จะทดสอบเขาอย่างละเอียดในการต่อสู้ที่มีผู้คนมากมาย แต่มันง่ายสำหรับเขาที่จะสังเกตเห็น เมื่อคิดเรื่องนี้ในใจซูเย่ทำได้เพียงละทิ้งความคิดในการทดสอบเทียนจีชั่วคราวและมุ่งความสนใจไปที่ความแข็งแกร่งและระดับขั้นของเขาแทน การต่อสู้ก่อนหน้านี้ทำให้ความรู้สึกของพันธนาการของเขาชัดเจนขึ้น หากมีการประลองกันอย่างดุเดือดอาจจะมีโอกาสทะลุทะลวงได้จริงๆเทียนจีจงใจไม่ต่อสู้กับเขาโดยตรงบางทีอาจเป็นเพราะเขารู้สึกว่าเขาสงสัยเขาแล้วและเมื่อเขาบุกเข้าไปในการต่อสู้ความสงสัยของเขาจะหมดไปอย่างแน่นอนและมันจะง่ายกว่าที่จะทดสอบเขาในเวลานั้น มาสู้กัน ซูเย่โบกมือให้ทีมยอดฝีมือที่รวมตัวกันด้านล่าง เสียงตะโกนนี้กระตุ้นเลือดและจิตวิญญาณแห่งการต่อสู้ของทุกคน คลื่นนนกระแสพลังแห่งผู้ฝึกยุทธจำนวนมากปะทุขึ้นพร้อมๆกันทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้าด้วยพลังมหาศาลที่ไม่มีใครเทียบได้ ไม่เพียงแต่พวกเขาใช้กำลังทั้งหมดเท่านั้นแต่ยังสร้างรูปแบบการต่อสู้อันทรงพลังและโจมตีซูเย่จากด้านหน้าโดยตรง วินาทีต่อมา บึ้ม เสียงระเบิดขนาดใหญ่ดังขึ้น ด้านล่าง สายตาของผู้ชมทั้งหมดถูกดึงดูดด้วยฉากบนที่สูงทุกคนจ้องเขม็งไปยังสนามรบกลางอากาศเพราะกลัวว่าจะพลาดรายละเอียดของการต่อสู้ไป อย่างไรก็ตามภาพสะท้อนในดวงตาของพวกเขาทำให้พวกเขาประหลาดใจ เห็นเพียงลูกศรคมกริบที่เกิดจากยอดฝีมือผู้ฝึกยุทธหลายสิบคนพุ่งเข้าใส่หน้าซูเย่ในพริบตาแล้วก็ถูกซูเย่ทุบแตกหักโดยสิ้นเชิง วินาทีต่อมาซูเย่พุ่งตรงเข้าไปในฝูงชน เมื่อเห็นว่าค่ายกลพังทลายแล้วเหล่ายอดฝีมือก็ไม่ได้สนใจขั้นตอนอีกต่อไปหันกลับมาและเริ่มมุ่งความสนใจไปที่ซูเย่อย่างบ้าคลั่งทำให้เกิดการโจมตีจากหลากหลายทิศทาง ติดอยู่ลึกเข้าไปในวงล้อมซูเย่ไม่มีความตั้งใจจะทะลวงออกไปแม้แต่น้อยและยังคงใช้พลังงานของเขาในด้านความเร็วและความแข็งแกร่งต่อต้านและโต้กลับอย่างเมามัน ในสภาพการต่อสู้ที่รุนแรงเช่นนี้เขาค่อยๆเข้าสู่สภาวะพิเศษประเภทหนึ่ง ทุกคนไม่พบสิ่งผิดปกติใดๆและยังคงโจมตีต่อไป โจมตีอย่างต่อเนื่อง บึ้ม ความผันผวนของพลังงานอันน่าสะพรึงกลัวอย่างยิ่งได้ปะทุออกมาจากร่างกายของซูเย่สะท้อนผู้คนทั้งหมดออกไป ซูเย่เองก็หลับตาลงอย่างกระทันหันและยืนนิ่งพลังงานที่อธิบายไม่ได้อยู่ล้อมรอบตัวเขาทำให้ผู้คนหวาดกลัวที่จะเข้าไปใกล้ หยุดมือ เขาจะทะลวงขั้นแล้ว ชายชราสามคนลุกขึ้นยืนอย่างรวดเร็วเพื่อหยุดทุกคนในการปิดกั้นเสียงดวงตาของซูเย่เป็นประกายด้วยแสงสว่างแพรวๆเทียนจีเผยแววตาที่เปี่ยมด้วยความประหลาดใจแฝงอยู่ในฝูงชน เซียนอมตะ สองพันห้าร้อย ปี บทที่ หนึ่งพันยี่สิบสี่ ครึ่งเก้า กระแสพลังแผ่ขยายกลางอากาศ คลื่น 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 เสียงคำรามของฟ้าร้องและฟ้าผ่าได้ระเบิดออกกลางท้องนภาและระเบิดคลื่นเสียงออกเป็นชั้นที่มองเห็นได้ด้วยตาเปล่าปะทุออกไปในทุกทิศทางอย่างต่อเนื่อง ภายใต้แรงสั่นสะเทือนของคลื่นเสียงเหล่านี้ความว่างเปล่าระหว่างสวรรค์และโลกพลันบิดเบี้ยวสั่นสะเทือน ดูเหมือนว่ามีพลังงานสายหนึ่งกำลังหลุดออกมากจากฟ้าดินและกำลังหล่อเลี้ยง และผู้ที่กำลังหล่อเลี้ยงพลังงานนี้ก็คือซูเย่ ภายใต้คำบอกกล่าวของผู้เฒ่าทั้งสามเหล่ายอดฝีมือหลายสิบคนทยอยถอยห่างออกไป ทว่าตอนที่แยกออกไปไม่ถึงหนึ่งร้อยเมตร จู่ๆคลื่นเสียงก็จู่โจมออกมากระทันหัน คลื่นเสียงที่ดูเหมือนเบาบางในวินาทีที่ระลอกคลื่นกระทบร่างฝูงชนก็ระเบิดออกด้วยพลังที่น่าสะพรึงกลัวอย่างถึงที่สุดทำให้ผู้คนรู้สึกเหมือนถูกคลื่นพายุซัดกระหน่ำแม้แต่ราชันยุทธขั้นสามก็ไม่สามารถต้านทานได้ ผ่านไปไม่ถึงอึดใจกลุ่มยอดฝีมือก็ถูกส่งออกไปหลายพันเมตร เมื่อเห็นฉากนี้ทุกคนด้านล่างพลันตกตะลึง บ้าเอ้ยนี่มันอะไรกัน เทพขนาดนี้เลยเหรอ ทำทุกคนปลิวหายกันไปหมดเลย นี่ยังอยู่โลกเดียวกันอยู่หรือเปล่า ผู้ฝึกยุทธทุกคนที่มาดูการต่อสู้ต่างตกตะลึงกับฉากนี้ ซูเย่แข็งแกร่งมาก แต่เขาเป็นแค่คนคนเดียวเท่านั้นเองนะ ราชันยุทธหลายสิบท่านเหล่านั้นทนได้ไม่ถึงนาทีก็ถูกเขาเป่ากระจัดกระจายไปหมดแล้ว นี่แข็งแกร่งเกินไปแล้วมั้ง ที่กลางอากาศและกลางสนามรบ หลังจากการต่อสู้ที่ดุเดือดซูเย่สัมผัสได้ถึงพันธนาการอย่างรวดเร็วและด้วยแรงกระตุ้นจากการต่อสู้พันธนาการก็ชัดเจนขึ้นเรื่อยๆจากเริ่มต้นดั่งภูเขาที่ปกคลุมไปด้วยหมอกหนาทึบจนหมอกจางลงจากภูเขากลายเป็นหน้าผาแล้วก็หดตัวเป็นกำแพง จิตวิญญาณการต่อสู้ที่ทะยานขึ้นทำให้ซูเย่กระตุ้นศักยภาพของเขาอย่างต่อเนื่อง ในที่สุดพันธนาการที่ขวางเส้นทางข้างหน้าก็กลายเป็นผ้าก๊อซบางๆใกล้แค่ปลายนิ้วแต่ให้สัมผัสที่เลือนรางและไร้ตัวตน เขาเอื้อมมือออกไปและพยายามฉีกมันออก แต่เหมือนกับเอามือจุ่มน้ำไร้พลังและไร้ที่มา ซูเย่รู้ดีนี่เป็นโอกาสที่ดีที่สุดสำหรับเขาแล้วจะพลาดไม่ได้เด็ดขาด เขาใส่ความคิดทั้งหมดของเขาลงไปทันที ไม่ใช่แค่มือเดียวแต่เป็นทั้งตัวของเขาที่เข้าไปในนั้นพยายามแหกกฎด้วยร่างกายของเขาเอง บุ๋งบุ๋งบุ๋ง ทันทีที่เขาเข้าไปในพันธนาการซูเย่เหมือนกับตกลงไปในทะเลลึก ร่างกายทั้งหมดถูกห่อหุ้มด้วยกระแสพลังที่มองไม่เห็นและแม้แต่พลังจิตของเขาก็ยังถูกแยกออกจากพลังนี้โดยสิ้นเชิงไม่สามารถขยายออกไปได้และเขาไม่สามารถรับรู้ได้เลยว่าเกิดอะไรขึ้นข้างนอก เขาดิ้นรนพยายามฉีกพันธนาการแต่กลับไม่มีประโยชน์ ไม่รู้ว่าเวลาผ่านนานเท่าใด เขารู้สึกว่าตัวเองเริ่มจมลง พลังงานอันไร้ที่มานั่นทำให้เขาหงุดหงิด ก้มลงไปมองด้านล่างเป็นโพรงดำมืดเขามองไม่เห็นก้นขอบของมัน สถานที่แห่งนี้คืออะไร นี่คือพันธนาการ แต่มันเป็นเหมือนแค่ผ้าคลุมผืนหนึ่งเท่านั้น ทว่าเขาไม่มีความสามารถที่จะเจาะทะลุมันได้นี่จะต้องติดอยู่ข้างในนี้อย่างนั้นเหรอ ณ โลกภายนอก เสียงคำรามรอบตัวของซูเย่ค่อยๆหายไปและท้องฟ้าก็ถูกปกคลุมไปด้วยเมฆดำมืดมืดมนจนเกือบจะย้อมทุกสิ่งอย่างให้เป็นสีเดียวกัน หลังจากราชันยุทธถูกพัดปลิวออกไปคลื่นเสียงที่ไม่หยุดนั้นก็หายไปอย่างรวดเร็ว ทุกสายตาจับจ้องไปที่ซูเย่ การแสดงออกของพวกเขาเปลี่ยนไป ซูเย่ที่สะท้อนอยู่ในดวงตาของเขาจู่ๆก็เปลี่ยนรูปลักษณ์ ไม่มีความศักดิ์สิทธิ์เหมือนก่อนหน้านี้อีกต่อไปหมอกควันสีเทาปกคลุมทั่วร่างกายของเขาพลังแห่งความตายทั่วร่างของเขาน่ากลัวอย่างยิ่ง สามารถมองเห็นได้ด้วยซ้ำว่าเขาหายใจและหยุดเป็นช่วงๆราวกับว่าเขาจะหยุดหายใจหากเขาไม่ระวัง ภาพเหตุการณ์นี้ทำให้ทุกคนต่างขวัญหนีดีฝ่อ เขาไม่ได้ธาตุไฟเข้าแทรกใช่หรือไม่ ไม่รู้ว่าใครเป็นคนพูดขึ้นมาทุกคนต่างก็สั่นสะท้าน นี่เป็นการทะลวงขั้นของราชันยุทธโดยสมบูรณ์ครั้งแรกในประวัติศาสตร์ดังนั้นทุกคนจึงไม่รู้ว่าอะไรถูกอะไรผิดและทำได้เพียงรออย่างใจจดใจจ่อเพื่อให้ซูเย่ตื่นขึ้น ไม่มีใครกล้าก้าวไปข้างหน้า ไม่นะ นี่ไม่ใช่ขีดจำกัดของฉัน หนึ่งวินาทีก่อนที่เขาจะตกลงไปในหุบเหวินทการซูเย่พลันออกเคลื่อนไหว แทนที่จะดิ้นรนเขามองขึ้นไปบนฟ้าและเริ่มว่ายน้ำขึ้นไปขึ้นไปและขึ้นไปอีกไม่หยุด ในที่สุดซูเย่ก็หลุดจากพันธนาการของเหวลึกได้เขามองเห็นแสงสว่าง นั่นคือแสงที่หักจากท้องฟ้า ใช่ ฉันอยู่ในพันธนาการนี่คือพื้นที่ของพันธนาการ เพราะทุกพื้นที่ต่างก็มีขอบเขต แสงสว่างตกกระทบบนใบหน้าของเขาณโลกภายนอก ร่างนั่งขัดสมาธิที่ระดับความสูง หนึ่งหมื่น เมตรเต็มไปด้วยพลังความตายหากไม่ใช่เพราะเขาไม่ตกลงมาจากท้องฟ้าทุกคนคงคิดว่าเขาตายไปแล้ว ทันใดนั้น เมฆดำที่บดบังท้องฟ้าก็แตกออกเป็นริ้วๆทันทีหลังจากนั้นแสงแดดสีแดงทองก็ส่องลงมาจากท้องฟ้ากระทบเข้าที่ใบหน้าของซูเย่ ในชั่วพริบตาร่างกายที่เดิมไร้พลังชีวิตพลันเริ่มปลดปล่อยพลังอันทรงอานุภาพออกมา เปรียบเสมือนต้นไม้เก่าแก่ที่ผุพังผลิออกแตกยอดใหม่ เมื่อได้รับการหล่อเลี้ยงจากพลังอันทรงอานุภาพพลังแห่งความตายในร่างกายของซูเย่ก็สลายหายไปอย่างรวดเร็วและร่างกายของเขาก็อิ่มเอิบขึ้นอย่างเห็นได้ชัด เมฆดำบนท้องฟ้าหายไปเมื่อเจอกับแสงทิวาการ เมื่อแสงที่ร้อนแรงส่องมายังซูเย่ทุกคนสามารถเห็นได้อย่างชัดเจนว่ามีแสงสว่างล้อมรอบเบื้องหลังเขา แสงพร่ามัวเหมือนกระจกรูปวงรีปรากฏขึ้นกลางอากาศด้านหลังซูเย่ เมื่อเห็นภาพนี้ ดวงตาของทุกคนเบิกกว้างโดยไม่รู้ตัวจ้องมองไปที่ร่างบนท้องฟ้าด้วยความยากจะเชื่อ เขาในขณะนี้ดูศักดิ์สิทธิ์ทรงพลังมาก พื้นที่ของพันธนาการ ซ่า ซ่า ซูเย่โผล่ขึ้นมาจากน้ำและเห็นดวงอาทิตย์ที่แผดเผาบนท้องฟ้า แล้วยังเห็นม่านแสงที่อยู่ไม่ไกลอีกด้วย นั่นคือตำแหน่งของขอบเขตพันธนาการเมื่อผ่านมันไปก็จะสามารถบรรลุระดับได้ เขาไม่รีบร้อน หลังจากพักอยู่ครู่หนึ่งเขาก็ว่ายไปยังตำแหน่งของม่านแสง ความเร็วไม่มากผ่านไปเพียงพริบตาเดียวเท่านั้น ทว่าขณะที่เขากำลังจะเข้าใกล้ม่านแสงซูเย่ก็ถูกขัดขวางในทันใด ดูเหมือนว่าจะมีพลังงานอันทรงพลังที่อธิบายไม่ได้ขัดขวางไม่ให้เขาก้าวไปข้างหน้า ปลายนิ้วของซูเย่สัมผัสถึงม่านแสงแล้วแต่เขากลับไม่สามารถผ่านเข้าไปได้ ยังไม่พอ ซูเย่รู้ดีว่าเขายังไม่ได้ก้าวข้ามผ่าน ถ้ามีพลังมากพอที่จะก้าวข้ามขั้นนั้นได้พื้นที่ของพันธนาการนี้ก็จะไม่มีอยู่อีก เขาในตอนนี้ อยู่ในสภาวะครึ่งก้าว ยิ่งไปกว่านั้นนี่คือผลลัพธ์ที่ได้จากการพยายามเจาะทะลวงขั้น หากความพยายามในครั้งนี้ไม่สามารถหยุดยั้งการจมลงไปในโพรงมืดเขาก็จะถูกขังอยู่ในนั้นโดยสมบูรณ์ไปตลอดชีวิตของเขาและไม่มีความคืบหน้าใดๆอีก โชคดีที่เขาต้านเอาไว้ได้ ฟู ทันใดนั้นซูเย่ก็พ่นลมหายใจออกมา ภายใต้เงาสะท้อนของดวงอาทิตย์และแสงที่อยู่เบื้องหลังเขาขณะที่เขากำลังถอนหายใจในทันใดนั้นกระแสน้ำวนขนาดใหญ่พลันก่อตัวขึ้นบนผิวน้ำทะเลหมุนอย่างรวดเร็วบนท้องฟ้ากลายเป็นกระจุกพายุเฮอริเคน เชี่ย นี่คือภัยธรรมชาติ สามารถพ่นลมหายใจออกมาเป็นภัยพิบัติทางธรรมชาติได้เขาทะลวงขั้นได้แล้วจริงๆขั้นสูงสุดอย่างสมบูรณ์ของราชันยุทธคือพลังที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกนี้หากเขาทะลวงขั้นได้แล้วจริงๆแสดงว่าเขาได้หลบหนีจากโลกนี้ไปแล้วใช่หรือไม่ ราชันยุทธทุกคนอดตื่นเต้นไม่ได้ ภาพตรงหน้าเห็นได้ชัดว่าไม่ใช่สิ่งที่มนุษย์สามารถทำได้ ซูเย่พบวิธีการฝึกฝนที่จะทะลวงขั้นต่อไปได้แล้วจริงๆเบื้องล่างผู้ชมทั้งหมดต่างตกตะลึง ความแข็งแกร่งของซูเย่เกินความคาดหมายโดยสิ้นเชิง ประสบความสำเร็จในการสามารถทำให้ตัวเองมีอิทธิพลต่อธรรมชาติ มันน่ากลัวมาก วิถีเต๋าธรรมชาติ ในฝูงชนเทียนจีรีตาเล็กน้อยและพึมพำเบาๆ ซูเย่ตื่นขึ้น เขาลืมตาและยืนขึ้นสะบัดมือขวาออกไป พายุเฮอริเคนที่รุนแรงไร้เทียมทานบนท้องฟ้ากระจายหายไปในทันทีราวกับว่ามันไม่เคยปรากฏขึ้นมาก่อนกระแสน้ำวนขนาดใหญ่ในทะเลก็สงบลงในทันทีท้องทะเลเรียบสงบราวกับกระจกเงา ขอบคุณทุกท่าน ซูเย่ยิ้มให้ทุกคนและคารวะขอบคุณพวกเขา เธอทะลวงขั้นแล้ว เสียงของเจ้าสำนักกระบี่ระโบนดังขึ้น ในเวลาเดียวกันร่างหลายร่างพุ่งเข้าหาซูเย่อย่างรวดเร็ว นอกจากเจ้าสำนักกระบี่โบราณแล้วยังมีผู้อาวุโสสามคนจากจีนซูหึงจื้อซูเจี้ยนอินและคนอื่นๆ ทุกคนอดใจรอไม่ไหวอยากจะรู้จักซูเย่ว่าเส้นทางที่เหนือกว่าจุดสูงสุดของผู้ฝึกยุทธนั้นปลอดภัยหรือไม่ ที่เบื้องล่าง สิ่งนี้อยู่ในสมัยโบราณมันคือคำสอนของบรรพบุรุษแห่งวิถีเต๋า ไม่รู้ว่าใครเป็นคนพูดทุกคนต่างก็ทยอยพยักหน้าเห็นด้วย คำอุปมานี้เหมาะสมเกินไป ไม่ เมื่อเห็นทุกคนล้อมรอบตัวเขาซูเย่ยิ้มและกล่าวว่าน่าเสียดายนักที่ผมก้าวไปได้แค่ครึ่งก้าวและยังเหลืออีกครึ่งก้าวจากการทะลวงขั้น ทุกคนตกตะลึงตกใจในใจ ครึ่งก้าว เพียงพอแล้ว สิ่งนี้หมายความว่ามีวิธีที่จะเหนือกว่าขั้นสูงสุดของการฝึกยุทธอยู่อย่างแท้จริง สิ่งที่สำคัญที่สุดคือซูเย่รู้วิธีก้าวอีกครึ่งก้าวต่อไปหลังจากก้าวไปครึ่งก้าว นอกเหนือจากความปรารถนาที่จะก้าวไปข้างหน้าทุกคนยังมีความตกใจที่มาจากพลังอันน่าสะพรึงกลัวที่ซูเย่แสดงออกมาเมื่อเขาตื่นขึ้น แค่ก้าวครึ่งก้าวก็มีพลังมหาศาล ถ้าทะลวงขั้นได้จริงๆซูเย่จะแข็งแกร่งถึงขั้นไหน ไม่เป็นพระเจ้าเลยเหรอ เมื่อพิจารณาอย่างละเอียด ก่อนที่จะเลื่อนระดับซูเย่สามารถเข่นฆ่าได้และสามารถเดินทางอย่างอิสระในจักรวาลเพื่อล่าปีศาจนอกด่านและตอนนี้เขาสามารถเดินทางผ่านจักรวาลได้ตามต้องการกระทั่งสามารถท่องไปในอวกาศได้ทุกการเคลื่อนไหว การทำให้เกิดพายุเฮอริเคนบนโลกเขาไม่ต้องแม้แต่จะจามด้วยซ้ำ น่าเสียดาย คงจะดีถ้าสามารถทะลวงขั้นไปได้ในคราวเดียว เอาเถอะความสามารถในการก้าวไปได้ครึ่งก้าวนั้นก็ทรงพลังแล้วอย่างน้อยก็แสดงให้เราเห็นถึงหนทางข้างหน้า ทุกคนเสียดายเล็กน้อย ทันใดนั้น ติ๊งติ๊งติ๊งนาฬิกาสื่อสารมัลติฟังชันบนข้อมือของซูเย่ดังขึ้น เมื่อเขาเปิดดูปรากฏว่าเป็นข้อความจากสำนักงานใหญ่ของทีมสืบสวน จู่ๆภาพลวงตาก็ปรากฏขึ้นที่บริเวณทะเลของดินแดนภูผามหานทีเป็นอนุสาวรีย์ทองสำริดขนาดใหญ่ปรากฏขึ้นบนท้องฟ้าเหนือพื้นที่ทะเล เมื่อเห็นข่าวหัวใจของซูเย่พลันเต้นแรง ในตอนนั้นเอง ติ๊งติ๊งติ๊งผู้บัญชาการอีกหกคนได้รับข้อความเช่นกัน ทุกคนจงมุ่งหน้าไปที่ดินแดนภูผามหานที ซูเย่โบกมือ คลื่นพลังปกคลุมทุกคนในที่เกิดเหตุและหายวับไปในทะเลด้วยเสียงฟิว วินาทีต่อมาทุกคนก็ปรากฏตัวขึ้นในช่องผ่านมิติที่นำไปสู่ดินแดนภูผามหานที เมื่อออกจากเส้นทางในตอนที่ทุกคนยังไม่ทันตอบสนองก็เกิดแสงวาบต่อหน้าพวกเขา ปรากฏพื้นที่อันกว้างใหญ่และไร้ขอบเขตขึ้นเหนือพื้นทะเลในทันที นี่คือมหาสมุทรของดินแดนภูผามหานที แต่ไหนแต่ไรเนื่องจากพื้นที่ดินยังไม่ได้รับการสำรวจอย่างเต็มที่ ประเทศต่างๆในโลกจึงยังไม่ได้ทำการสำรวจพื้นที่ทะเลของดินแดนภูผามหานทีเพียงแต่ส่งคนไปติดตามและตรวจสอบสถานการณ์ในพื้นที่มหาสมุทรเท่านั้น ไม่คาดคิดว่าในวันแห่งการบรรลุขั้นของซูเย่จะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในพื้นที่มหาสมุทรของดินแดนภูผามหานที